อะแฮมอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าถ้าพูดถึงเด็กร้านเกมจะเป็นยังไง ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าขึ้นต้นว่าเด็กร้านเกม นี้จะมีแต่ความบรรลัย ซึ่งผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่านะครับ เด็กร้านเกมก็มีหลายรูปแบบให้ท่านได้รับชมรับฟัง ซึ่งก็ว่าตามตรงนะครับ ด้วยความที่ว่าร้านเกมนั้นเป็นศูนย์รวมทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่
คัด เอาใหม่ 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 เป็นศูนย์รวมของเด็ก อันนี้ก็เด็กไป โอเคละ อันนี้โอเคละ และผู้ใหญ่ อันนี้ก็ผู้ใหญ่เกิน อ่า โอเค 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 อันนี้พอรับได้ ทำให้ถ้าพูดกันตามตรง จะมีหลายๆอีเวนต์ให้ท่านได้เห็นเป็นบางเวลาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเด็กร้านเกมนะครับ ไม่งั้นยาวแน่ๆ เด็กร้านเกมมีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่โค้ช ซึ่งถ้าคุณเล่นเกมไม่ดีอยู่ๆคุณก็จะได้โค้ชมาหนึ่ง อี เอ หรือไม่ถ้าคุณเกิดลัคกี้อาจจะได้โค้ชมาเพิ่มทั้งโต๊ะเลยนะครับ และเขาจะสั่งการเหมือนคุณนั้นเป็นทหารของเขา เกมเมอร์ขาจร ก็นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะเขาก็แค่มาหาเล่นเกมเฉยๆนั่นแหละครับ ผู้ชำนาญร้านเกม ถ้าให้ว่ากันตามตรง เด็กประเภทนี้เป็นอะไรที่โคตรจะเก่งเลยล่ะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆ เด็กคนนี้ไม่ว่าจะเกมอะไรขอแค่ได้ลอง ก็จะเก่งแบบสุดโต่งเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเกม วิธีการเล่น หรืออะไรต่างๆ ถ้าถามเด็กประเภทนี้แล้ว ท่านจะได้อย่างแน่นอน บ้านหลังที่สอง ทำไมผมถึงเรียกเด็กประเภทนี้ว่าบ้านหลังที่สองนั่นเหรอครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาร้านเกมเวลาไหนเมื่อไหร่ ตราบใดที่ร้านเกมยังไม่ปิด ท่านจะเห็นคนคนนั้นอยู่ที่เดิมตลอดไงล่ะครับ เอาเป็นว่าสำหรับที่ทุกท่านได้เห็นบ่อยๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของที่พอรับได้ และในขณะนี้เราจะเข้าสู่ไอเด็ก ว่ากันง่ายๆตามตรงเลยนะครับ เด็กจำพวกนี้มีความ toxic เป็นพิเศษมากๆ และจะสร้างความรำคาญให้กับผู้เล่นท่านอื่นๆอีกด้วย เราจะเริ่มตั้งแต่เบาๆ ไปจนถึงแรงที่พอจะออกอากาศได้นะครับ มีตั้งแต่เด็กวาร์ปก็จะเป็นเด็กจำพวก โอเคครับ มาต่อกันนะครับ เด็กประเภทนี้จะเป็นเด็กที่ใช้เสียงเป็นอาวุธในการต่อสู้ โดยจะโดนทั้งเพื่อนร่วมทีม และคนอื่นๆในร้านเกมด้วย แต่เด็กประเภทนี้ถ้าบอกดีๆก็อาจจะเบาเสียงให้อยู่นะครับ เป็นเด็กประเภทที่พบเห็นได้ส่วนมาก สนามเด็กเล่น เด็กประเภทนี้จะสร้างความรำคาญคูณสองจากเด็กวัดขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเด็กเหล่านี้จะเล่นกันในร้านเกม แถมยังเป็นเด็กน้อยและเสียงดังอีกด้วย อันนี้ผมคิดว่าทุกคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ผู้ควบคุมที่สอง เด็กเหล่านี้จะเป็นเด็กที่พัฒนามาจากโค้ช ซึ่งถ้าเอาตามตรงนะครับ เด็กเหล่านี้จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียตามความต้องการของเจ้าของ แต่ส่วนมากที่เห็นท่านจะเจอการควบคุมโดยที่ท่านไม่รู้ตัว และท่านจะปฏิเสธได้ยาก แม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของเครื่องก็ตาม ถ้าท่านจับคีย์บอร์ดหรือเมาส์ เมื่อไหร่ก็ตามจะถูกปลัดมือออกไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัว จนกว่าเด็กเหล่านี้จะเล่นจนพอใจ ไม่ก็ท่านปฏิเสธผู้ควบคุมที่สอง ท่านถึงจะสามารถเป็นผู้ควบคุมได้อีกครั้ง อืม ผมว่าวันนี้สำหรับเด็กร้านเกมก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่น่าจะพูดถึงเด็กที่เป็นอันตรายได้อย่างพวกเด็กเลือดนักสู้หรืออะไรพวกนั้นหรอกนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้โลกนี้ใจดีกับคุณ
ฝันหวานนะครับ